ซ้อมเดินพี่น้อง ซ้อมเดินขบวน
แล้วก็ไปบอกว่าที่บอกว่าโกง โกงไปโกงมาโกงพ่อมึงสิ ทักษิณเขาลืมไปว่า เขาเคยยื่นถวายฎีกากับพระเจ้าแผ่นดิน และถูกบันทึกไว้ในพระบรมราชโองการ ว่า ตัวเองเคารพต่อกระบวนการยุติธรรม ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง บัดนี้สำนึก แห่งการกระทำความผิดแล้ว ขอรับโทษตามคำพิพากษา ก่อนหน้าจะกลับมาประเทศไทย พูดได้ ว่าเนี่ยนะครับว่าคณะยึดอำนาจ 19 กันยายน 49 ตั้งคตส.แต่หลังจากวันที่ 22 สิงหาคมปี 66 ทักษิณชินวัตรได้ไปสารภาพ ไม่ได้มาสารภาพกับประชาชนอย่างพวกเรา แต่ไปสารภาพกับพระเจ้าแผ่นดิน ว่ายอมรับว่ากระทำความผิดจริงก็คือทุจริตคอร์รัปชันจริงคุณพูดคำนี้กับพระเจ้าแผ่นดิน มาวันนี้เนี่ยนะครับดากราด ขณะที่อยู่ในระหว่างการพักโทษ บอกว่ามีคนมายัดข้อกล่าวหาให้ มีคนตั้งคณะกรรมการกลั่นแกล้ง ถ้าเขากลั่นแกล้งแล้วคุณไปสารภาพกับพระเจ้าแผ่นดินได้ไง แทนที่สุดก็คือว่า อย่างที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์ได้บอกนั่นแหละครับว่าไม่มีอาการป่วย สุรเชษฐ์หักพาน ก็บอกว่าไม่มีอาการป่วย โรงพยาบาลตำรวจเสมือนหนึ่งเป็นที่รับแขก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อถามหาซึ่งเวชระเบียน หรือเรื่องราวอื่นๆนั้น มันจึงเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เพราะทั้งหมดมันคือความไม่ตรงไปตรงมา ปัญหาก็คือว่า วันที่ได้รับการพักโทษน่ะ เหตุผลเพราะอายุเกิน 70เป็นบุคคลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ลุกขึ้นจากที่นอนไปที่เก้าอี้ก็ไม่ได้ กินข้าวก็ไม่ได้ ใส่เสื้อผ้าเองก็ไม่ได้ ควบคุมระบบการขับถ่ายหนักเบาก็ไม่ได้ แล้วบัดนี้เป็นยังไง บัดนี้ นอกจากนี้นะครับตัวเองเคยเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ วันนี้มาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งแล้ว เอากับทักษิณเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลาย การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ถามว่าใครบังคับคุณ ให้ไปสารภาพผิดกับพระเจ้าแผ่นดิน คุณเนี่ยนะครับยอมรับเอง แล้ววันนี้กลายเป็นว่าไอ้ที่เคยไปสารภาพกับพระเจ้าแผ่นดินไม่เอาแล้วไม่ทุจริตแล้วเอา บ้านเมืองอยู่กันแบบนี้กันได้ พูดถึงเรื่องพระเมตตา แล้วหลังจากนั้นมาพูดเรื่องบ่อนคาสิโน กระบวนการยุติธรรมนี่นะครับ พินาศย่อยยับ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น เหลือโทษ1 ปี ไม่ติดคุกสักวันเดียว ทุกอย่างปิดหูปิดตาประชาชนหมด กระบวนการยุติธรรมไม่มีความหมาย คำพิพากษาไม่มีความหมาย พระบรมราชโองการไม่มีการปฏิบัติตาม แล้ววันนี้ก็ใหญ่ครับบ้านครับเมือง ใหญ่ถึงขนาดนี้นะครับ วัดเจ้าของธรณีสงฆ์สนามกอล์ฟอันพายก็เริ่มเจ้าวาดเริ่มนอนไม่หลับแล้ว ขณะที่วัดมันยังไม่เว้นกันนะพี่น้องที่เราหลาย
ขับทรราชทักษิณออกไป เดินเดินเดินถนนวีราชน เดินเดินเดินถนนของคนกล้า จิตวิญญาณเลือดเนื้อแลกมา มวลประชาสร้างประชาธิปไตย กองทัพธรรมธงเหลืองนำหน้า มีธรรมะสันติในใจตั้ง เดินขบวนสำแดงกำลัง ทุกก้าวย่างเดินทางน้ำไทย เดินเดินเดิน